New Say Hello 5 นะครับของชั้นป .5
ต่อเลยนะครับผม grammar นะครับ past continuous เรื่อง tense มาทบทวนกันนักเรียน past continuous จำได้หรือยังครับ ประธานบวก was หรือ were บวก verb ing นะครับนะ แค่นั้นเอง ถ้าจำโครงสร้างได้ง่ายมาก ๆ นะครับนะ นั่นคือ complete this sentence with the past continuous from the verb in bracket ทำคำกริยาในวงเล็บให้เป็น past continuous ตัวอย่างข้อ0นะครับ เขาให้มา have ก็ I ต้องคู่กับ was นะครับนะ แล้วก็ have เติม ing ตัด e ออกจบเลย แปลไม่ออกก็ทำได้นะครับนะ ถ้านักเรียนจำกฎได้ แต่เรียนกับครูพี่นันต้องแปลด้วยนะครับ I was having lunch at 2 o'clock ฉันกินอาหารเที่ยงเอาตอนบ่าย 2แล้วนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ข้อที่2นะครับ ตรงนี้ the นะครับนะคุณครูขีดเส้นอาจจะทับไปนิดหนึ่ง the sun นะครับ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์นั้นนะครับส่องแสง ส่องแสงก็กำลังส่องแสงนะครับ When we go to the park เมื่อเราไปที่สวนสาธารณะ The sun เป็นเอกพจน์นะครับ ก็ต้องใช้ was นะครับ shining ตัด e ออกนะครับ เติม ing นะครับ ตรงนี้ตอบ was shining นะครับ it นะครับคู่กับ was นะครับนะ rain นะครับ raining it was raining แปลว่าฝนตกนะครับไหนไปแปลว่ามันอะไรทั้งสิ้นนะครับ it ไม่ต้องไปใส่ว่ามันนะครับ แปลว่าฝนกำลังตกนะครับ When we left the park เมื่อเราออกจากสวนสาธารณะ ต่อไป he นะครับนะคู่กับ was นะครับก็ให้คำว่า talk นะครับ he was talking แปลว่าเขากำลังพูด on his phone นะครับ ก็คือพูดทางโทรศัพท์อยู่นะครับ during the lesson ในระหว่างที่ครูกำลังสอน อันนี้ก็ยกตัวอย่างไม่ดีนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรยกตัวอย่างนะครับนะ ไม่ได้ทำ Yesterday เมื่อวานนี้ at 10 o'clock เมื่อ 10 นาฬิกานะครับนะ we ก็ต้องคู่กับ were นะครับ We were อะไรครับ having having ตัด e ออกเติม ing นะครับ เรากำลังมีhistory test ก็แปลว่าเรากำลังทำข้อสอบนะครับ วิชาประวัติศาสตร์ อย่าไปแปลว่าเรากำลังมีนะครับนะแปลว่าเรากำลังทำข้อสอบนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ ตอบ were having นะครับ They คู่กับ were นะครับนะ having อีกเหมือนกันนะครับ They were having breakfast ก็แปลว่าเรารับประทานอาหารเช้านะครับนะอย่าไปแปลว่าเรามี When someone knocked on the door เมื่อมีคนมาเคาะประตูนะครับนะ No นะ I to the music I to the music ตรงนี้นะครับผมใช้คำว่า listen นะครับนะ listen เป็นpast continuous นะครับ ตรงนี้ก็ต้อง I was not นะครับนะ I was not listening นะครับ ฉันไม่ได้ฟังดนตรีนะครับ ใน MP3 แต่ฉันฟังวิทยุ ตรงนี้ก็ต้อง I was นะครับนะ ตรงนี้ I was not นะครับนะ I was not listening ตรงนี้ตอบ I was listen นะครับ ฉันฟังทางวิทยุ No, they นะครับ มีคำกริยาว่า go นะครับ ก็ต้อง they were not นะครับ หรือ they weren't go นะครับ to the airport เขาไม่ได้ไปสนามบิน they เขาไป สถานีนะครับ เดี๋ยวนะครับ เข้าไปสถานีนี่ ตอบอะไร เดี๋ยวคุณครูดูอีกทีนะครับนะเผื่อการผิดพลาดเผื่อเขาให้ใช้เป็น past simple นะครับ อ๋อยังใช้เป็น past continuous เหมือนเดิมนะครับ ลูก โอเค ถูกต้องนะครับนะอย่าไปตอบเป็น past simple นะครับ ตรงนี้ก็ตอบเป็น they were นะครับนะ they were going นะครับ พวกเขาไปสถานีนะครับเขาไม่ได้ไป สนามบินนะครับ ทวนอีกทีนะครับนะ ตรงนี้ they weren't going นะครับนะ were นะครับ หรือ were not going to the airport นะครับ they were going นะครับ to the station ต่อไปข้อที่8ข้อสุดท้ายครับพอนะครับ ฟังคุณครู เขา ออกไปนอกหน้าต่าง ก็แปลว่าไม่ฟังคุณครูนะครับนะ พอไม่ฟังคุณครูก็ต้อง Paul wasn't นะครับ wasn't listening นะครับ Paul wasn't listening to the teacher พอนะครับไม่ได้ฟังคุณครูนะครับ เขา was looking out of the window มองไปหน้าต่างนะครับนะ ตรงนี้ก็ he was looking นะครับ he was looking จบนะครับ ไปเร็วเลยนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนฟังไม่ทันนะครับนะ เวลาคุณครูไลฟ์สดจบก็หยุดคลิป ย้อนหลังนะครับ ฟังได้ ต่อไปนะครับมา complete with the past continuous form อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับนะ past continuous form ข้อ0นะครับ A คุยกับ B บอกว่า yes อ๋อไม่ใช่ yes was he playing basketball on Saturday morning? เมื่อวานตอนเช้านะครับ เขากำลังเล่นบาสเกตบอลอยู่หรือเปล่า B ว่า no, he wasn't เขาไม่ได้เล่น he was playing football เขาเล่นฟุตบอลนะครับ ไม่ได้เล่นเบสบอล เพราะมีคำว่าฟุตบอลมาให้ ดังนั้นข้อหนึ่งเราลองมาทำกันดูนะครับ Were you having lunch when I call you? เธอกำลังรับประทานอาหารเย็นอยู่หรือเปล่าในขณะที่ฉันโทรไปหาเธอนั่นเขาตอบว่า no, we weren't นะครับนะ we weren't, we were not นั่นเองนะครับ ตรงนี้ตอบ were not ตรงนี้ก็ต้องตอบว่า we were watching นะครับนะ we were watching TV เรากำลังดูทีวี นะครับ มาข้อ2ครับ ข้อ2 I นะครับนะ talk ตรงนี้นักเรียนดูให้ดีนะครับนะปกติแล้วเขาจะไม่ถามตัวเองนะ แต่ในเมื่อโจทย์ให้มาว่าประธานเป็น I เราก็ถามตัวเองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับคนเราถามตัวเองได้ <laughs> นะครับ ตรงนี้ก็ต้อง was I นะครับ นะ was I talk ก็เป็น talking นะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่าได้เขียนว่า was I นะครับนะ was I talking a lot on the phone? ถามตัวเองว่าฉันพูดทางโทรศัพท์เยอะหรือเปล่า สู้ๆนะครับ รอชมคลิปต่างๆอยู่ ผมขอไปนอนก่อนครับครับลูกแหมดีใจจังมีเด็กติดตามถึงเที่ยงคืนเลย ตรงนี้ was I talking นะครับนะ Was I talking a lot on the phone นะครับ ฉันคุยโทรศัพท์เยอะเกินไปหรือเปล่า ตอบว่า yes ถ้า yes ก็ต้อง yes you were นะครับนะ yes you were นะครับ ตรงนี้ก็ต้อง you were นะครับ you were talking for one hour นะครับ เธอกำลังพูดอยู่เป็นเวลา1ชั่วโมงแล้วนะครับ คุณครูสอนอยู่เป็นเวลา2ชั่วโมงแล้วนะครับนะ ประมาณนั้น ตรงนี้ให้ตอบว่า you were นะครับ talking นะครับนะ you were talking เอาไปก็3เร็วเลยนะครับผมตรงนี้เป็นการถามอีกนะครับนะประธานคืออะไรครับ ประธานคือ they ก็ต้อง were they นะครับ Were they walking to school when they saw the old man เมื่อเขาเห็นคนแก่นั้นนะครับ เขากำลังเดินไปโรงเรียนหรือเปล่าตรงนี้ตอบว่า were they walking นะครับ were they walking คงทันนะครับลูกนะ เมื่อถามว่า were they walking ก็ตอบ yes they were นะครับ ตรงนี้ yes they were นะครับ แล้วก็ they were going นะครับ they were going to school นะครับ ไปก็4เลยนะครับ ตรงนี้ she นะครับ ต้องคู่กับ was นะครับนะ Was she wearing นะครับ Was she wearing a blue coat ก็ใส่เสื้อกันหนาวสีน้ำเงินหรือเปล่า When she left the house เมื่อตอนที่เขาออกจากบ้าน ตอบ no ก็ต้อง no she wasn't นะครับ no she wasn't แล้วก็ she was อะไรครับ she was wearing a red coat นะครับเขาใส่เสื้อโค้ทสีแดงนะครับ ไม่ใช่สีน้ำเงิน ตรงนี้ตอบว่าอะไรครับ ตอบว่า was wearing นะครับนะ ทันนะลูกนะ เดี๋ยวนักเรียนบอกคุณครูเฉลยไวเกินไปตามไม่ทัน อามาข้อที่3กับ under the correct verb นะครับนะให้ตอบคำกริยาที่ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวลองฟังนะครับ ลูกอยากได้ความรู้นะครับนะ เพราะเขาเฉลยให้หมดแล้วว่าตอบข้อไหนนะครับ I was drinking coffee นะครับ ตอบ was drinking นะครับ ในขณะที่ฉันกำลังดื่มกาแฟอยู่นั้นนะครับนะ when my phone rang อยู่ๆก็มีคนโทรศัพท์มาหาฉัน ตรงนี้เน้นอีกทีนะลูกนะ เหตุการณ์ไหนที่กำลังกระทำอยู่ในอดีตให้ใช้ past continuous แล้วเหตุการณ์ไหนแทรกขึ้นมานะครับ ให้ใช้ past simple past simple ก็คือกริยาช่องสองดังนั้นข้อที่2นะครับกริยาช่องสองตรงนี้เกิดขึ้นก่อนนะครับนะ ก็คือ we had having a house นะครับ เรามีเดี๋ยวนะครับเขาตอบว่า we had เดี๋ยวนะครับ we had having a house near the school when I was kid. We were having นะครับนะ ไม่ใช่ we had ผิดนะครับนะข้อนี้นี่ก็เฉลยผิดนะครับ We were having นะครับนะเรากำลังมีบ้านนะครับ อยู่ใกล้กับโรงเรียน เมื่อเราเป็นเด็กตอนสมัยที่เราเป็นเด็ก ถ้าตอบตรงนี้ I was นะครับนะเป็นกริยาช่องสองตรงนี้ก็ต้องตอบเป็น past continuous นะครับ ตอบ were having นะครับนะโทษทีนะตรงนี้หนังสือก็เฉลยมาผิดนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น past simple นะครับ had เป็น past simple ตรงนี้ก็ต้อง เดี๋ยวนะครับ โทษที มีโทษทีนึกออกแล้ว มีเขาไม่ให้ใช้ว่ากำลังมีนะครับ ลูกถูกแล้วนะครับนะตอบ had ขออภัยด้วยแหมคุณครูก็นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น past continuous อีกประโยคอีกประโยคเป็น past simple ไม่ใช่นะครับนะ มีเนี่ยเขาไม่ให้ใช้ว่ากำลังมีนะครับสำหรับฝรั่งเขาไม่นิยมใช้กำลังมีกำลังชอบกำลังเกลียดเขาไม่ใช้นะครับนะ ใช้ had ไปเลยนะครับ ตรงนี้ past simple ทั้งสองเลยนะครับนะ had กับ was ผ่านนะครับ ข้อที่สองนะครับ she was walking หล่อนกำลังเดินไปในสวนสาธารณะทันใดนั่นเองนะครับ ก็ฝนตกนะครับ ตอบ was walking นะครับ เพราะตรงนี้ start เป็นช่องสองแล้ว started นะครับ เป็น past simple แล้ว ตรงนี้เป็น past con I was reading a book in bed นะครับ ฉันนอนอ่านหนังสืออยู่นะครับกำลังนอนอ่านหนังสือเป็น past con นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น past sim past sim ก็คือ hear heard heard นะครับนะ I heard ฉันได้ยินนะครับ a noise เสียงมาเสียงดังมา The children wanted นะครับ นักเรียนต้องการ to go skiing นะครับ ไปเล่นสกีนะครับ ตรงนี้เป็น past sim นะครับ on Christmas ต้องการนั่นเนี่ยครับ ต้องการไม่มีคำว่ากำลังต้องการจำไว้เลยนะครับ ห้ามใช้ were wanting นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับกำลังต้องการกำลังมีกำลังเกลียดกำลังอะไรนี่เขาไม่ใช้นะครับนะกำลังชอบกำลังรักห้ามใช้เด็ดขาดสำหรับภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยใช้ได้ว่าผมกำลังหลงรักใครอยู่ อย่างนี้หมายคุณครูไม่น่าพูดเลยนะครับนะข้อที่ 5 ครับ we weren't having นะครับ เราไม่ได้having ตรงนี้ไม่ได้แปลว่ามีแล้วนะครับนะแต่แปลว่ารับประทานนะครับ เราไม่ได้รับประทานอาหารเที่ยงตรงนี้ใช้ได้นะครับแล้วเพราะ have ไม่ได้แปลว่ามีนะครับ แปลว่ารับประทาน พวกเราไม่ได้กำลังรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ เวลา3นาฬิกา we were drinking coffee เรากำลังดื่มกาแฟอยู่ ตรงนี้ทั้งสองประโยคเป็น past continuous เหมือนกันได้นะครับนะไม่มีปัญหา เพราะเขาอธิบายว่าเขาไม่ได้กำลังรับประทานอาหารเที่ยง แต่เขากำลังดื่มกาแฟนะครับ ไม่มีเหตุการณ์ใดมาแทรกคือเหตุการณ์กระทำพร้อมๆกันนะครับข้อที่6ครับ they ran out of the building นะครับขอวิ่งออกมาจากตึก when the fire start ตรงนี้นะครับนะ ไฟไหม้นะครับ ไฟเริ่มไหม้ก็เป็น past simple นะครับ เขาวิ่งออกมาก็เป็น past simple นะครับแต่ตรงนี้ก็โอเคนะครับ อธิบายแล้วฟังเข้าใจนะครับนะตามที่เขาเฉลยมาไม่ต้องกำลังวิ่งนะครับนะเมื่อไฟไหม้นะครับเขาก็วิ่งนะครับ เป็นเล่าเหตุการณ์ที่จบไปแล้วนะครับนะ โอเคไปต่อครับผมนั่นก็คือ Underline the correct answer นะครับ He wasn't driving อ๋อ he wasn't driving โอเค อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคำขยายกริยานะครับนะ เขาไม่ได้ขับรถนะครับ ขับรถอย่างอะไรครับ อย่างธรรมดาหรืออย่างช้าต้องแปลก่อนนะครับ เมื่อเขาขับรถไปชน ขับรถไปชนนี่แน่นอนนะครับ ก็คือขับรถไม่ช้านะครับ ต้องขับรถเร็ว ก็ตอบ slowly นะครับนะ wasn't driving slowly แปลว่าไม่ได้ขับรถช้า เขาขับรถเร็วมากนะครับ แล้วก็ขับรถไปชนนะครับ He was driving at 100 km per hour ขับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ She explain math very วิชาคณิตศาสตร์นะครับเอา she explain ตัวทีครับหล่อนนะครับ อธิบายวิชาคณิตศาสตร์ได้แบบไหนครับ Everyone understand ทุกคนเข้าใจนักเรียนต้องแปลข้างหลังนี้ด้วยนะ ถ้าอธิบายแล้วทุกคนเข้าใจก็คือเขาอธิบายได้ดีนะครับ well แต่ถ้าอธิบายแล้วทุกคนไม่เข้าใจนะครับ everyone doesn't understand นะครับนะไม่เข้าใจ everyone บอกแล้วว่าเป็นเอกพจน์นะครับนะต้องใช้ doesn't นะครับ อย่าไปใช้ don't นะครับนะ ตรงนี้ก็ต้องไม่ดีนะครับ สอนไม่เก่ง good นะครับ เป็นคำคุณศัพท์นะครับนะวางหน้าคำนามแล้วก็วางหลัง verb to be นะครับนะแต่ well เป็นคำขยายกริยานะครับ ตอบ well ข้อ2 she is great athlete นะครับ หล่อนเป็นนักกรีฑาหรือนักกีฬาที่เก่งมากๆ She can jump very เขาสามารถกระโดดได้สูงนะครับนะ ตอบ high นะครับ อันนี้คำแปลนะครับนะกระโดดได้สูงครับ hard แปลว่ายากนะครับแปลว่าแข็ง ดังนั้นกระโดดได้สูงนะครับ ไม่ใช่กระโดดได้ยาก She work very fast นะครับ fast อีกตัวหนึ่งนะครับนะเป็นได้ทั้งคำวิเศษแล้วก็คำขยายกริยาไม่มี fastly นะครับ fast เฉยๆนี่แหละนะครับนะ She work very fast นะครับเขาทำงานได้เร็วมากๆนะครับ She always finish first นะครับ แล้วก็เสร็จก่อนเพื่อนตลอดเลย ไม่ใช่ทำข้อสอบนะครับ เสร็จก่อนเพื่อนนี่มีสองกรณีนะครับนะ คือทำได้กับทำไม่ได้ อันนี้ออกนอกเรื่องหน่อย Walk quick กับ walk straight นะครับนะเดินตรงไป หรือเดินอย่างรวดเร็วนะครับ ต้องแปลก่อนนะครับ And turn left แล้วก็เลี้ยวซ้ายที่มุมถนนนั้นนะครับ อันนี้ต้องเดินตรงไปนะครับนะไม่ต้องไปบอกให้เดินเร็วเดินช้านะครับ แล้วแต่เขานะครับ แล้วเขาเดินช้าเขาก็ถึงช้าเอง แต่บอกให้เดินตรงไปนะครับ straight อันนี้ออกคำแปลนะครับนะ The teacher explained everything very คุณครูอธิบายนะครับนะ ทุกสิ่งนั้นอย่างไร She doesn't use difficult word. She ในนี่คือคุณครูนะครับ คุณครูผู้หญิง คุณครูผู้หญิงไม่ได้ใช้คำยากๆเลย ดังนั้นคุณครูก็อธิบายทุกสิ่งได้อย่างง่ายดายนะครับ simply แต่ถ้า hard อธิบายอย่างยากๆนะครับ ใช้คำศัพท์ที่ไม่ยากดังนั้นก็อธิบายแบบง่ายๆ ตอบ simply นะครับ ไปต่อนะครับนะ compound of some นะครับ ก็คือ somebody something somewhere anyone anything anywhere นะครับ no one nothing nowhere everyone everything everywhere everybody นะครับ 16 คำศัพท์นี้เป็นเอกพจน์นะครับนะ ดังนั้นก็คือ I understand everything ฉันเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง The French woman นะครับ ผู้หญิงชาวฝรั่งเศสพูดนะครับ My French is perfect นะครับ ประเทศฝรั่งเศสของฉันอ๋อไม่ใช่ my ไม่ใช่ประเทศนะครับ อันนี้คือภาษานะครับนะ ภาษาของฉันนั้น perfect สมบูรณ์แบบมาก ๆ ถ้าประเทศนี่ FRNCE นะครับนะ ต้อง French นะครับ อันนี้ French ข้อหนึ่งนะครับผมนี่นะเขานำไปตอบแล้วนะครับ everything นะครับนะ เอาไปเขียนลงไปในนี้เลย ถ้านักเรียนวงกลมก็คือวงกลมข้อ C นะครับ อันนี้เฉลยเลยไม่ลบนะครับนะ I can see someone ฉันสามารถเห็นคนใดคนหนึ่ง standing กำลังยืนอยู่ by our car ใกล้นะครับ by แปลว่าใกล้นะครับอย่าแปลว่าโดย standing เป็นคำอะไรครับ นักเรียนที่เก่งๆตอบให้คุณครูพี่นันชื่นใจหน่อยครับ เป็น gerund นะครับนะ standing แปลว่าการยืนคำกริยาเติม ing โดยที่ไม่มี verb to be เขาเรียกว่า gerund นะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยเรียกว่าอาการนามนะครับนะ What does he want? เขาต้องการอะไร There is water นะครับ มีน้ำอยู่ everywhere ทุกที่นะครับ on the floor ก็คือน้ำเจิ่งนองไปหมดนะครับ บนพื้น You left the tap on all night. คุณเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนนะครับ น้ำเลยนองพื้นเลย everywhere. Do you write to anybody in English? นะครับ คุณเขียนจดหมายนะครับ ไปหาเพื่อนบางคนเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับนะเป็นประโยคคำถามไม่ใช่ any นะครับนะนักเรียนจำไว้เลยประโยคคำถามกับประโยคปฏิเสธ I have got nothing นะครับนะฉันไม่เจออะไรเลย in my bag นะครับ ในกระเป๋าของฉัน Look, it's empty ต้องดูข้างหลังด้วยนะครับ ข้างหลังบอกว่ากระเป๋ามันว่างเปล่า ถ้าว่างเปล่าก็คือไม่ได้เจออะไรเลยนะครับ She didn't know นะครับ เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ตอบ anything นะครับนะ หล่อนไม่รู้อะไรสักสิ่งหนึ่งเลยนะครับ about Tibet เกี่ยวกับประเทศทิเบต before she went there ก่อนที่จะไปที่นั่นนะครับข้อที่6ครับ I can't find my bag anywhere ฉันไม่สามารถหากระเป๋าของฉันเจอได้ที่ไหนเลยนะครับนะเป็นประโยคปฏิเสธใช้ anywhere มาตอบนะครับ Where is it? มันอยู่ที่ไหนนะครับ ไปเร็วเลยนะครับ Whose and possessive pronoun นะครับ ก็คือใช้ whose แสดงความเป็นเจ้าของ และก็คำ possessive pronoun นะครับ ที่คุณครูบอกว่า her เติม s นะครับนะ our เติม s their เติม s นะครับอะไรอีกครับ เติม s ถ้า I นะครับให้ใช้ my นะครับ mine นะครับนะ Those are my shoes นั่นคือรองเท้าเหล่านั้นคือรองเท้าของฉัน เหล่านั้นนะครับเป็นรองเท้าของฉันนะครับ ไม่มีคำว่า shoe ดังนั้นตอบ my ตัวนี้ นักเรียนเข้าใจนะครับคุณครูอธิบายเร็วเลยนะ This book belongs to Peter นะครับ สมุดเล่มนี้นะครับเป็นของปีเตอร์และก็ของพอดังนั้น สมุดเล่มนี้เป็นเอกพจน์นะครับนะไม่เติม s มันก็เป็นของพวกเขานะครับ ตรงนี้ต้อง their เติม s นะครับนะ their เติม s นะครับ their นะครับ their แล้วก็เติม s ที่เติม s เพราะว่าไม่มีคำว่า shoe ตามหลังนะครับนักเรียนนะ ข้อสองครับ The blue bike is Martha นะครับ จักรยานคันสีน้ำเงินนั้นเป็นของมาธา it is her นะครับนะ her เติม s นะครับ ตรงนี้ her เติม s มันเป็นของหล่อน The house in Washington belong to me บ้านที่อยู่ในกรุงวอชิงตันนั้นเป็นของฉัน and my wife และก็ของภรรยาของฉัน ดังนั้น it is our นะครับ เป็นของพวกเรา our เติม s นะครับ It is not your pen มันไม่ได้เป็นปากกาของคุณ It is John มันเป็นปากกาของจอห์นก็ it is his นะครับ S I S H I S ไม่ต้องใส่ s สองตัวนะครับ s ตัวเดียวพอ This is my seat นี่คือที่นั่งของฉัน not your seat ไม่ได้เป็นที่นั่งของคุณนะครับ It is mine นะครับ M I N E นะครับนะ It is mine ข้อนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ This is your pull over pull over แปลว่า เสื้อนะครับนะที่มีหมวกติดอยู่กับเสื้อด้วยนะครับนะเขาเรียกว่า pull over นี่คือเสื้อ pull over ของคุณนะครับนะดังนั้น it is your นะครับ your เติม s มันเป็นของคุณ จบหน้า 112 เหลือหน้าเดียวครับวันนี้จบแน่นอนครับถ้าอย่างนั้นหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ